โปรแกรมวันนี้ก็เล่นกล้ามเนื้ออกด้านบนนะครับ ทุกคนก็ เมื่อวานก็ไม่ได้มาเล่นนะครับ พอดีฝนตกนะครับ เพื่อนๆทุกคนใครเข้ามารับชมแล้วก็กดแชร์ให้กับโค้ชแบงค์หน่อยนะ ต่อครับผม วิธีการเล่นแล้วก็จะนั่งแล้วเราก็ล็อกสะบักด้านหลังแอนอก แล้วก็เอามือจับระหว่างอกด้านบนนะครับ จังหวะเตรียมให้เราหายใจเข้า จังหวะดันให้เราหายใจออกนะครับ แล้วเราก็ใช้หลังและศอกดันนะดูนะ สะบักหลังจะไม่หลุดนะครับ ถ้าหลุดแล้วก็มันจะไม่โดนนะครับ พยายามบีบแล้วก็เค้นไว้นะครับผม พยายามใช้ศอกบีบหน้าอกเข้าหากันนะครับ ต้านไว้มัน5 วิ จะโดนมากครับ โอเค ประมาณนี้ครับ จุดเกาะต้นอยู่ที่ใกล้ๆไหปลาร้าเนาะ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ